สามคอลครดิโคุณหมอคุณหมอครับคำถามมันยาวนะประเด็นรูมๆก็คือเป็นเรื่องการที่เราอะอยู่ไปสักพักแล้เราจะชินกับกลิ่นที่เราดมไม่ว่าจะเป็นตอนที่เราเออเราคีอะแต่พักไอ้กลิ่นที่มันหายไปไว้แต่ว่าเวลาตอนแรกแป๊บนึงเออใช่ใช่แต่ว่า เสร็จแล้วอเออพอเราเดินออกไปแล้วแบบลูเข้าห้องน้ำมาพ่อเฮ้ยนี่จะเป็นที่อับอายมากหรือไม่ก็อื่นๆเช่นแบบเราเราไม่เหม็นกลิ่นตัวของตัวเองแต่คนอื่นบอกเฮ้ยไปอาบน้ําไปอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เอาเรื่องความหอมเรื่อง p o s i t i v บ้างเช่นเราฉีดน,น้ําหอมหรือเราอยู่ในห้องที่เราเราตั้งไอไอหอมของหอมไว้อะแต่เราไม่ค่อยได้กลิ่นแต่คนอื่นที่เข้ามาบอกว่าทําไมมันฉุนจัง หรือสถานการณ์อะไรเราไปกินหมูกระทะกลับมาแล, <awakening. S 1> แล้วเราก็เฉยๆแต่คนอื่นบ,บอกโอ้โหลูเลยไปกินอะไรมาในหัวก็คือเนี่ยครับหรือแม้แต่แม้แต่หมอที่ชินกินของไหมอะไรบางอย่างครับนั่นแหละมันมันมันเกิดอะไรขึ้นครับก็คือมันเป็นยังไงเนี่ยมันเป็นกระบวนการที่เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการคุ้นชินของระบบประสาทของร่างกายก็จบแล้วใช่ไหมจบแล้วครับนี่ถามมาตั้งแห้านาที ไม่ก็ต้องบอกว่าจริงๆกระบวนการเนี้เขาในภาษาทางอแพทย์เนาะภาษาทางนทางร่างกายทิ่ชีอจีเลยว่าภาษารครับภาษาทางสรีรวิทยาเขาภาษาภาษาร่างกายก็คือทางสรีรวิทยาเนี่ยมันเป็นระบบคนไงปกติของระบบประสาทสองร่างกายที่มันจะอัดแอปตัวเองไปกับซิ่ที่อชันที่มันจะเป็นอ่าจริงๆันไม่มีประโยชน์อะไรวะ ก็มีประโยชน์นะทีนี้มันเป็นประโยชน์นี่เพราะว่าแม้นเราเพื่อเราเอาประโยชน์เอาเออมันเกิดอะไรขึ้นก่อนภาษาเดี๋ยวพูดให้จบก่อนนะคือว่าภาษาที่คําที่เขาใช้เขาเรียกว่า neural plastic city ทำไมซิ neural เขาพูา neural โอเคเข้าใจแล้ว plastic city plastic plastic อ่ะแล้วก็ city มันแนบไป p l าส t i c แล้วมันโมเป็นรูปอะไรเป็นแบบว่าความความยืดหยุ่นความการปรับตัวอประมาณน้ ก็คือประสาทเราจะปรับตัวตามใช่ซิตี้ก็คือเมืองใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เหมือนที่เต๋อเป็นพลาสติกนะครับใช่ครับเขาคิออิตี้อิตี้เป็นสถานะเปลี่ยนเปลี่ยนจากไอฟิตีไให้เป็นนาวครับครับครับอันั่นแหละก็เหมือนกับสมมติว่าทุกคนตอนนี้ถ้าใครกําลังนั่งอยู่นะครับก็จะถ้าเกิดไม่ได้บอกอะไรมันก็จะไม่ก็จะรู้กว่าไม่ก็จะไม่รู้สึกว่าเราสัมผัสคนเราสัมผัสกับ S <S กับเก้าอี้เยู่เฮ้ยสมผัสรู้สึกแล้ว <S <S ไปสักพักหนึ่งเนี่ยถ้าไม่ได้ทักอะไรก็ก็คือจะไม่ได้รู้สึกอะไรค่ะเอามาไนนรนะงงไหมอ<ค>ะ่ะขอตัวอย่างอื<ะ>่นขอตัวอย่างอื่นออย่างเช่นอย่างเช่นนี้ก็ได้อันนี้ได้ชัดสุดอย่างเช่นจริงๆเราหัวใจเราเต้นอยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้เสียงดึบ๊บดึ๊บคือถ้าเราไม่ทักเราเราไม่ทักหรือไม่ปล่อยให้ห้องเงียบจนเราต้องเราตั้งใจฟังเ่ะหัวใจได้อยังเต้นอยู่อืมแต่ว่า ร่างกายเราชินไปกับเสียงหัวใจนี้จนกว่าเราจะตั้งสมาธิแล้วรู้สึกว่าหัวใจเราเต้นอยู่โอเคหรืออย่างเสียงแอร์ก็ได้เสียงแอร์เฮ้ยอยู่ดีๆก็สมทบได้ยินเสียงแอร์ขึ้นมาทันทีหรือเมื่อกี้ก็ไม่ได้บอกว่ามีเสียงแอร์ตะเอกี้ก็มีเสียงแอร์เหมือนกันหรือไม่ก็พี่ป๊อตเคยบอกว่าอาจไม่เคยอยู่ในสายตาเหมือนเธอไม่รู้ว่ากําลังหายใจฟิลินั้นก็ได้เพราะว่ามันก็คือความคุ้นชินไม่ถึงจริงๆกคือความคุ้นชินนะอแบบเดียวกับที่บ้านเราอยู่ริมทางรถไฟจนน้องไม่ได้ ยินเสียงรถไฟปะจนมีเพื่อนบอกเฮ้ยบ้านมึงมีรถไฟอยู่ข้างนอกเลยบ้ากเลยเสียงรถไฟไม่จริงๆคือแบบว่าเดซิเบลเป็นศูนย์แม้กระทั่งคุณคุณอูระคุณแตงไม่เอาเดี๋ยวนี้เขาชอบเบ้ประเด็นเขาตลอดก็คือแล้วแน่มันก็คือมันจริงๆมันก็มีเสียงแอร์อยู่ตลอดเวลาแต่ว่าสักพักหนึ่งเราก็ไม่ pay attention ตรงนั้นใช่ไหมนะโดยอัตโนมัติมาๆเนี่ยมันเราก็อีฟนอมันไปอีนอใช่โดยอัตโนมัติเหมือนเมื่อกี้มันก็มีพลังงานบางอย่างอยู่ตลอดเวลาแต่เราก็ไม่รู้สึกตัวอะไร อันนี้ก็เรียออะไรเช่นลมพัดผ่านความเย็นใดๆอะไรกัรู้สึกชิดกับมุณหภูมินี้อันนี้เป็นเรื่องของเซนไม่ไ็อะไรเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเราก็จะไม่รู้สึกอะไรอแต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บเราก็จะเอ้ยเปลี่ยนแล้วเราพอเปลี่ยนไ่เปลี่ยนแล้วเราก็รู้สึกปาแรกเนาะแล้วจะพัดก็จะทินไปอีกเฮ้ยที่มันเป็นเรื่องเดียวกับตอนที่สมมติเรากระโดดลงน้ําเย็นอ๋อเย็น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 แลาวสักพักก็อ่ะก็อยู่ได้นี่แล้วก็พอคนที่กระโดดตามมาโอ้เย็นเย็น ก็อาจจะสับสนในไัน์อันนี้อาจจะมีส่วนอีกบางส่วนก็คือเช่นอาจจะมีกลไกลบางอย่างที่ทําให้อุณหภูมิมันเปลี่ยนด้วยอ๋อใชเป็นปัวตแกรอื่นอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องระบบประสาทอย่างเดียวอ่าอ่าล้วพอถามว่าอ่ะแล้วฝักคุชเชนของระบบประสาทเนี้ยมันมีประโยชน์ยังไงมันก็ทําให้เราไม่ไม่มีหลายอย่างที่เราต้องกังวลมาสมมติว่าที่เราจะเพเทนชั่นกับการพูดออกมาอย่างเงี้ยเนาะการคุยกัรอะไรเงี้ยเนาะ เราก็จะได้ไม่ต้องไปนั่งสนใจเอ้ยเสียงแอร์เป็นยังไงแล้วหรือว่าเต่าอีเป็นยังไงแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือบางบางอย่างอ่ะอินโฟมิชันบางอย่างสมองมันก็ไม่ได้ตจะใช้เพื่อที่จะตอบสถานการณ์อืมณตรงนั้นเข้าใจไหมสถานะสมองมันมีหน้าที่บางอย่างที่ต้องทาก่อนอ๋อมันเป็นการเรียงลําดับความสําคัญเงี้ยหระใช่จัดความสําคัญใช่จริงๆก็ไม่มีคนไม่มีใครรู้หรอกว่ามัน,นกลไกนี้มันมีเพื่ออะไรแต่ว่าข้อดีของการมีกลไกเนี้ยคือมันทําให้ ปรเซสการทางานขงสมองนั่นมันสามารถที่จะทำงานได้มันทำให้เราสามารถโฟกัสกับเรื่องอื่นต่อไปแล้เราก็จะมัวแต่ไปสนใจเรื่องน่าที่นี่กับเ่องเสียงกับเรื่องอะไรเงี้ยอย่างอย่างถ้ามองมองอย่างเงี้ยหนึ่งก็คือมันทําให้อะไรมันมันลดความสัมพันธ์ของสิ่งที่ไม่ไม่อันตรายลงไปแล้วไปเพย์เอเทนชั่นกับสิ่งที่มันดูน่าสนใจกว่าหรืออันตรายมากกว่าได้ดีขึ้นอย่างเช่นเราอยู่ในห้องรอห้องที่แบบมีเสียง มีเสียวีทุกอย่างที่เสียวีนี้ไม่เป็นอันตรายอืเสียงวีนี้ก็เราก็จะรู้สึกคุ้นชินกับเสียงวีนี้ไปอยู่ไปสักพักเราวก็คุ้นชินกับเสียวีนี้แล้วก็ไปเพ t ทีนชั่นกับอย่างอื่นเช่นมีกลิ่นไหม้ขึ้นมาอ่าอันเนี้ยกลิ่นไหม้นี้เป็นอันตรายแล้วก็จะรีบไปจัดการเคลียร์แต่ถ้ากลิ่นไหม้นี้ไม่เป็นอันตรายอย่างเช่นเป็นกลิ่นไหม้ที่เกิดจากกระทาอาหารของห้องข้างล่างอ่าไม่อันตรายสักพักแล้วเพรา็เราก็ปล่อยมันไปปล่อยมันไปเราก็ชินไปอ่าทั้งที่อาจจะมีอยู่ก็ได้ แต่เราไม่สนใจมันแหละกระบวนการคล้ายๆอย่นี้แหะที่เรียกว่านิว r a พล l a s t i ซ i t ีอะไรนะ Neural Plasticity โอเคขอโทษครับทิมทันกันโอมีเธออยู่ก็ไม่สําคัญอะไรเงี้ยแต่ถ้าเธอไม่อยู่แล้วมันก็ถึงจะสําคัญขึ้นมาเฮ้ยจจิงว่าจริงไงอ่ะตัวตั้งชื่อเพลง Neural Plasticity เคยอยู่ในซายแต่พอขาดไปล่ะรู้สึกเชียวเออเพราะว่าพอพ พอสลับโหมดเป็นโหมดธรรมะที่เขาเรียกว่าอานาปานสติเขาบอกว่าคือเราไม่รู้หรอกว่าเรากําลังหายใจอยู่ดังนั้นตอนนี้ให้เราตั้งเพ่งสมาธิไปที่รูจมูกเราเกิดกำหนดกําหนดหายใจกันอยู่ใช่ใช่ใช่หายใจเข้าแล้วหายใจออกทีเนี้ยเราก็จะโฟกัสแต่เรื่องการหายใจเข้าหายใจออกโดยที่ไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเช่นตอนนี้ตกี้ก็ยังไม่ได้โฟกัสเลยเออเนี่ยตอนนี้เราหายใจอยู่รู้ตัวเปล่าไหนลองพอพอพูดเรื่องลมหายใจปั๊บเราจะเออว่ะเราหายใจอยู่ เราเคยมีความพยายามไว้ว่าว่าเราจะไม่สนใจว่าเราหายใจเข้าหรือหายใจออกมันกลายเป็นเป็นยากเพราะเราไปสนใจไปแล้ว <laughs> <laughs> ยากที<ง>่เ <laughs> ป็นปัญหาทางปัญญาซับซ้อนนิดนึงจริงจริงนั่นแหละเพราะว่าสมองเรามีกลไกรูปแบบนั้นออถ้าทางวิทยาศาสตร,ร์ก็มีความความพยายามที่จะค้นหาว่ากระบวนการอย่างไรมันถึงทาให้ระบบภาษาเนี่ยมันสามารถที่จะชินชาเออคืิดงสงชินชาได้เนี่นะแต่ว่ามันก็เป็นกระบวนการที่ซับซ้อน เขาเขาเชื่อว่าอาจจะมีกระบวนการไปถึงในระดับเซลลเลยเกี่ยวข้องกับการเกี่ยวข้องกับกระบวนการของแคลเซียมในในเซลมันไปถึงแคลเซียมได้ไงเอันนี้ก็อาจะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันเออดีคือในแง่ของระบบประสาทเนี่ยคือการนําประสาทเนี่ยมันจะเป็นเขาเรียกอะไรนะมันเป็นการเปลี่ยนความต่างศักว์ของไฟฟ้าที่ที่ผิวเซลซึ่งพวกเนี้ย การการเปลี่ยนความต่างศักย์ของไฟฟ้าเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการที่มันมีออนุภาคอนุภาคแบบมีประจุของของธาตุต่างๆเช่นโซเดียมโพแทสเซียมแคลเซียมอะไรเนี้ย<ม>เกี่ยวกับการเข้าเข้าออกออกเข้าเข้าออกเซลเพื่อเพื่อเปลี่ยนความต่างศักย์ของเซลล์อันนี้คือเขาเขาก็เลยตันนะครับอันนี้คือถ้าเป็นดิจิตอลก็คือหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์เพื่อทําให้มันเกิดมาเป็นข้อมูลอไรแบบี้เปข้อมูลอ๋อเป็นในระดับนั้นเลยก็คือมแบบว่า ปกติเซลล์เนี่ยมันจะนํากระแสประสาทเนี่ยเมื่อมันมีการเปลี่ยนชิปของไปท่วมไอออนบรสาทที่อยู่รอบเซลล์มานานแต่ทีเนี้ยพอพอมันมีเกิดภาวะนิวรอนพลาสติกสตีเนี่ยเราก็เลยกลายเป็นว่าพอมีความเคยชินปุ๊บก,การแลกเปลี่ยนกระแสประสาทเนี่ยมันก็จะเฟดลงไปหรืออาจจะแบบไม่ได้ไม่ได้ให้ความสนใจนตรงนี้มากขึ้นเไปโฟกัสกับเรื่องอื่นแทน อือในการที่ที่พวกไอออนเหล่า,นลา,า,ลาออนเนี้ยไหลเข้าไหลออกเนี่ยคือคือที่ผิวเซลล์มันมีประตูอยู่อืออันนี้คือมันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงของประตูเหล่าเนี้ยที่ทําให้อ่ะจากที่มันเคยเปิดตามปกติมันก็ไม่เปิดไปสุดแล้วไปท,ทํารทเรื่องอื่นแทนอะไรเงี้ยพอละไปทําเรื่องอื่นเออมันน่ามาหัศจรรย์ตรงกูว่า สิ่งนี้มันไปเกิดตรงตรงเซนเซอร์ตัวรับเลยใช่ไหมไม่ได้มาเกิดตรงที่สมองที่ใช้ประมวลผลเขาก็ยังหาคําตอบอยู่ว่ามันประที่ตรงนี้ด้วยติดจากจรงนวนด้วยทีทั้งสองอย่างอ๋อโอเคโอเคต้องบอกว่าความรู้ทางด้านระบบประสาทเนี่ยยังมีน้อยอยู่โดยเฉพาะระบบประสาทที่เป็นฟังก์ชันสูงสูงอย่างเซลล์อย่างเรื่องการลมกลิ่นหรืออะไรเงี้ยประมาณนี้เนาะถ้ามันเกี่ยวข้องกับเรื่องเมมโมรีด้วยหรืออะไรประมาณนี้ก็เป็นวิทยาการปัจจุบันเรียง รู้ประมาณหนึ่งแต่ก็ร,รู้ไม่ทั้งหมดเพราะว่ามันมีความปนประสาทกันหลายอย่างเนี่ยเพราะว่าการดมกลิ่นเราเรารู้ว่ามันเป็นเคมีตัวไหนที่เข้าไปแล้วกระตุ้นให้รู้สึกว่าเป็นตัวนี้แต่ประเด็นคือมันมีความความพล็กในเรื่องที่ว่าเราได้กลิ่นนี้แล้วนึกถึงอะไรหรือมีความทรงจําร่วมกับกลิ่นนี้หรือกลิ่นนี้กระตุ้นทําให้เกิดเหมือนกับกลิ่นเป็นตื่ที่เราเคยได้กลิ่นมาเนี่ยเรายังไม่รู้จริงๆว่ามันไปเก็บไว้อยู่ตรงไหนในความจริงชเพราะว่า อ๋อไม่มีใครอยากให้ทำการศึกษาด้วยการแหวกสมองแล้วก็แบบเหมือนเป็นบเลกเตอร์แล้วออดติจิตไม่นี้จริงๆบอกว่าจริงๆแหวกอาจจะไม่รู้อู่ทีคือจริงๆพวกนี้ไม่น่าสรุปหรอกเพราะว่ามันใหญ่ไปอืมมันรู้แค่เป็นมันรู้ว่ามีการมีการกระตุ้นผ่านกรีบนี้นี้แต่ว่าและก็ต้องรู้ได้นะว่าเป็นไอออนไหนหรืออะไรประมาณั้นน่ะในตำแหน่งไหนของสมองซึ่งมันก็ยังไม่ลึกไปขนาดนั้น คือจนป<อ>ัจจุบันเขาก็ยังเขาก็ยังทาแผนที่สอมองได้ไม่ไม่เสร็จไม่เสร็จโอเคยเห็นไอ้กราฟิกแผนที่สมองที่ซับซ้อนโคตรๆเลยอันนี้ไม่ไหวเลยแต่จริงๆมันน่าจะน่าจะซับซ้อนไอ้ไอ้ที่เราบอกว่าเห็นเป็นอาตอมี่อะไรเนี้ยมันคือเป็นภาพของทั้งหมดแต่ว่าไอ้ไปแต่ละจุดของสมองมันก็มีเซล,เล์เล็กๆอีกเนาะเราไม่รู้ว่าแต่ละเซลล์มันโยงกันยังไงเงอ่าเราเหมือนเรามีเหมือนเรามีแผนที่ประเทศไทยแต่เราไม่มีแผนที่ แทนที่ค่อเนื่องจากว่ามันเป็นในทางเดินไฟฟ้าในประเทศไทยแล้วมันก็เป็นส่วนของสิ่งมีชีวิตด้วยนะั่นคือเวลาที่มันมีอะไรเกิดเหตุเช่นสัส้นๆสักสักหน่อยหนึ่งหรือบางส่วนมันตายมันก็จะแบบมีมเรียกน,นะบัวกระเรายื่นไปเชื่อมกับตรงนั้นยื่นไปเชื่อมกับตรงนี้แทนที่ทํางานทํางานแทนส่วนที่เสียหายหรือว่าอะไรเงี้ยะไอีกคือความความันจต่ณ์ของเซลล์สมองก็คืมอ,อมันทําแทนกันได้นี่แหละใช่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 ใช ทำแทนทำได้หรือแค่ส่วนส่วนในส่วนหนึ่งมีการเสียหายอร่างกายก็จะมีการฟื้นฟูโดยการเกไม่เรียกว่าฟื้นฟูสิชดเชยด้วยการให้สมองส่วน,วนอื่นทําหน้าที่แทนโอ้โหโคตรมากก็ค<ข> <ai> ือเชื่อมก็คือเหมือนเหมือนเป็นการเชื่อมวงจรใหม่แต่ว่าแต่ว่าเซลล์ส่วนที่ตายก็คือตายก็ตายไปเลยนะไม่เกี่ยวกันนะนแต่ว่าเชื่อมแต่ว่าเชื่อมวงจรใหม่จะมีการชดเชยแบบบางนีสมองส่วนนี้ทําให้เสียหายไปทําให้ใช้งานอวัยวะส่วนหนึ่งได้ไม่ดีขยับไอ้มอเตอร์บางส่วนไม่ได้อ่า ในระยะเวลาหนึง่งถ้าสดได้รับการกายภาพบำบัดที่เพียงพอก็จะสามารถขยับบอตเตอร์บางส่วนได้แต่ไม่ได้ถูกขยับโดยส่ว<ช>นเดิมบบที่มันตายไปแล้วชมันก็เลยเป็นที่มาของพวกการทําพวกฟื้นฟูสัรนะนะครับโรรรปรแกรมฟื้นฟูสัรนสะเขาก็จะพยายามกระตุ้นให้ร่างกายส่วนที่เหลือเนี่ยมาช่วยในส่วนที่พังไปแล้วได้คือเป็นความมาสตัน่างนึงของการกยภาพบำบัด เองคิดว,ว่ามันก็เชื่อมกันไปเชื่อมกันมามีเวิร์เคลาว์นี่นั่นรู้แต่นั่นคือไม่ว่าไหนมันก็น่าจะ,ะาาระบาดในการที่จะแมปว่าส่วนไหนทําอะไรจริงการากสื่อสารจริงๆเนี่ยเนาะเราก็เชื่ใจอีกเนาะแล้วที่มีคนชอบพูดเลยนะมนุษย์เราใช้สมองเพียงแค่อะไรกี่เปอร์เซ็นต์จริงตามแบบว่า<ม>ในการ์ตูนอะไรเออไี่บอกว่าเราใช้สมองแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของศักยภาพที่มันมีจริงๆไม่ใช่สิบเปอร์เซ็นต์จริงเราใช้ทั้งหมดแหละแต่ว่าเด็นคือมันอาจจะไม่ได้พอเราสูญเสียไปส่วนหนึ่งมันก็มีการชดเชยด้วยอีกพาาารร์ทนึงงเเเข้้มมติอะไีย่ อะไรเนี่ยเราเราถามคำถามเรื่องกิปตอนทำไมถึงตอนนี้แหละเลยไม่ตอบพี่านี่โอ้สุดยอดมันก็ได้ทำให้แบบว่าทำให้มันแบบว่าวงไกลพลาสซิตี้เนี่ยมันทำให้มันรู้สึกว่ามันไม่จำเป็นะต้องได้อินโฟเมชันไม่จำเป็นก็จะแบบว่าไม่โหลดหรือที่มันเป็นเนื้อเป็นคนไกปกติของสมองเราอารมณ์ประมาณว่าเราเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใช่ป่ะเราโฟกัสกับแท็บปัจจุบันที่แถบอื่นก็สลิปไปก่อนไม่างมันได้ใช่อันนี้เห็นภาพชัดสุดอ่ะ 1> <1> เดี๋ยวเอาไว้ตอบลูกแล้วกันอ๋อมันเป็นเรื่อง neural plasticity เลยลูกมันเป็นักการปรับตัวเพราะว่ามันก็มีมันก็มีกลไกหลายอย่างที่อธิบายได้ว่าถามว่าทําไมทําไมเราถึง neural plasticity เนี่ยมันถึงมีความจําเป็นอย่างเช่นเวลาเราดื่มน้ําเปล่าที่บ้านอ่าเราจะรู้ว่าเราจะไม่สังเกตว่าน้ําเปล่าที่บ้านรสยังไง เอ๊แต่ก็สังเกตนะไม่้ว่าถ้าเรา, <laughs> าจะแบบว่าคำแรกก <c oughs> รู้สึกว่ามันมีกลิ่นคอรีนอ่าแต่ว่าดื่มไปถ้าเราดื่มด้วยความเคยชินนะ่ะเราไม่ทับแล้วก็รู้สึกว่าเราก็ดื่มน้ำตามปกติอ่าต่ถ้าเราเปลี่ยนยี่ห้อน้ำน้ำเปลี่ยนว่ะแล้วก็ดื่มน้ำไอ้ยี่ห้อ B ต่อไปอนี้เลยเราก็จะไม่รู้สึกว่าน้ำมันเลยเปลี่ยนจนถ้าเราเปลี่ยนเป็นน้ำยี่ห้อ C ไม่งั้นเราจะต้องสนใจข้อมูลทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นสรรพคุณของทุกสิ่งทุกอย่างที่ร่างกายสัมผัสอาจจะมีบางคนสนใจแต่ว่าเอาเช่นการกรหนดจิตเออเรื่องการกํานดดจิตโอ้โหเออว่ะเออว่ะเออจริงการกระโดดจิตไม่ใช่เรื่องของศาสนาครับเป็นเรื่องของเป็นเรื่องของการมีสติเออเออเลยเฮ้ยเป็นเรื่องสรีระวิทยาเฉยเลย งม,<อ>มันคงมีอะไรสัมพันธ์กันแหละมันเหมือนกับเนี่ยอย่างนั่งอยู่เนี่ยบางคนก็แบบมันมียุงตัวนี้เนี่ยรำคาญเลยเกินเนี่ยบินอยู่ด้านไหนก็แบบเราไปยุงอยู่ด้านไหนใช่ใช่ใช่ถ้ามันไม่มากัดเราสักพักเราเราปุยเรื่องอื่นเราปุยมันเพลินบุกเป็นเราว่ามียุอยู่สำคัญท่านมันโอเคสนุกจัด,จดบยบายี่